วันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เป็นเมนูนมสดบุกบราวน์ชูก้าค่ะ คือความหวานกำลังดีนะคะ โอเคค่ะ อร่อยมากเลย สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆที่ทำง่ายๆ แล้วก็เป็นเมนูที่แบบฮอตฮิตมาตลอดกาลเลยนะคะ วันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เป็นเมนูนมสดบุกบราวน์ชูก้าค่ะสำหรับนมสดบุกบราวน์ชูก้าที่เราจะมาแชร์วันนี้นะคะ จะเป็นสูตร 16 ออนซ์นะคะ แล้วเราจะมาบอกต้นทุนกันด้วยค่ะ ก็เข้าใจกันก่อนนะคะว่าเวลาที่พูดถึงต้นทุนเนี่ยค่ะพี่เน่จะหมายถึงต้นทุนวัตถุดิบอย่างเดียวนะคะ ก็เราจะไม่ได้รวมในต้นทุนของค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าพนักงานอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ของแต่ละท่านเนี่ยก็อาจจะมีต้นทุนที่ไม่เหมือนกันค่ะ ก็ไปลองบวกของตัวเองกันดูได้นะคะ ค่ะทีนี้ค่ะสำหรับนมสดบุกบราวน์ชูก้านะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ค่ะ ก็มีไม่เยอะเลยนะคะ ก็จะมีนมสดรสจืดค่ะสำหรับนมสดรสจืดวันนี้นะคะพี่เน่ก็ใช้เป็นนมสดเอ็มมิลนะคะก็ถ้าต้นทุนของเอ็มมิลเนี่ยค่ะ เราก็ซื้อกันอยู่ที่แกลลอนหนึ่ง2 ลิตรอะประมาณอยู่ที่ 95 บาทกลมๆแล้วกันนะคะ แล้วก็เราจะมีบุกบราวน์ชูก้าค่ะสำหรับบุกบราวน์ชูก้านะคะพี่เน่ก็จะใช้เป็นบุกบราวน์ชูก้าที่ Oriental Coffee ของเรามีจำหน่ายอยู่นะคะ ก็เป็นถุง 2 กิโลกรัมค่ะ 395 บาทนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นบุกบราวน์ชูก้าแล้วเราก็จะมีซอสบราวน์ชูก้าค่ะ 500 กรัมนะคะ อยู่ที่ 95 บาทค่ะ แล้วก็จะมีนมผสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมผสมที่เราผสมนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดนะคะ เอาไว้ด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะข้นหวาน 2 กระป๋องนมข้นจืด 1 กระป๋องค่ะ ก็พี่เน่จะตีให้ว่า 1 ออนของนมผสมอะค่ะ ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 2 บาทนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำเมนูบุกบราวน์ชูก้าเย็นกันเลยค่ะสำหรับเมนูบุกบราวน์ชูก้าเย็นนะคะ เราก็จะตักบุกนะคะ มาลองที่ก้นแก้วก่อนได้เลยนะคะ เราจะใช้บุกเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนตวงพลาสติกเนี่ยนะคะ ก็คือเราตักแบบไม่ต้องพูนนะคะ เอาแบบพอดีพอดีเนี่ยค่ะ จะได้อยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 กรัมนะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็ตักนะเอาแบบไม่ต้องพูนนะคะ มันอาจจะมีแบบมากบ้างน้อยบ้างเกินนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างอันเนี้ยอ่ะ 51.5 ก็คือแบบนิดหน่อยนิดหน่อยอย่างงี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะพี่เน่ก็จะมาผสมในส่วนของนมสดนะคะ เราจะใส่นมสดรสจืดเนี่ยค่ะ มาที่ 6 ออนหรือว่า 180 ml นะคะ180 ml ค่ะ แล้วก็ใส่นมผสมมาที่ครึ่งออนนะคะ 15 ml ค่ะ นี่นะคะ ครึ่งออน ถ้าใครที่ไม่ชอบหวานหรือว่าอยากจะเพิ่มหวานก็มาเพิ่มรสเอาที่นมผสมได้นะคะ ชอบหวานน้อยๆก็ไม่ต้องใส่นมผสมเลยค่ะ ก็เป็นนมสดอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าในเมนูนี้เดี๋ยวเขาจะมีความหวานจากตัวบราวน์ชูก้าที่อยู่ในบุก แล้วก็ในซอสให้อยู่แล้วนะคะอ่ะโอเคค่ะ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้บุกบราวน์ที่เราใส่เอาไว้ค่ะเราก็จะต้องมาทำการราดซอสบราวน์ด้วยนะคะพี่เนก็ราดซอสบราวน์ชูก้าเลยค่ะเราก็จะราดไปแบบเรียกว่าหมุนแก้วแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แค่นี้เองค่ะซอสบราวน์ชูก้าเนี่ยค่ะ1ถุงนะคะเราจะใช้ได้กับบุกบราวน์เนี่ย2ถุงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะสำหรับบุกบราวน์ชูก้า2กิโลนะคะเราใช้ประมาณ50กรัมเนี่ยก็คือเราจะได้ประมาณ40แก้วซอสบราวน์เราก็จะอยู่ที่ประมาณ80แก้วนะคะโดยประมาณค่ะทีนี้ได้เรียบร้อยแล้วเราไปใส่น้ำแข็งเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งมาเต็มแก้วค่ะแล้วเราก็เอานมที่เราคนผสมกับนมผสมไว้นะคะมา top หน้าจบแล้วค่ะเรียบร้อยกับเมนูนี้เห็นไหมคะง่ายไหมง่ายเนาะแล้วก็เป็นเมนูที่แบบขายดีกันจริงๆเลยนะสำหรับเมนูเย็นนะคะบุกบราวน์ชูก้าเนี่ยค่ะเราใช้กันอยู่ที่50กรัมก็ประมาณ10บาทนะคะแล้วก็ซอสบราวน์นะคะก็คือว่าเราใช้กันแค่ราดขอบแก้วนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็คือถุงหนึ่งใช้ได้อยู่ที่ประมาณ80แก้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่เน่เอาเป็นว่าเอาเป็นแบบเกินๆคิดเกินๆไปเลยนะคะซอสบราวน์เราให้ที่2บาทค่ะแล้วเราก็จะมีนมสดรสจืดนะคะ6ออน180 ml เอาเลขกลมๆแบบเกินๆนะคะก็ให้ไปที่9บาทค่ะแล้วก็นมผสมนะคะ1บาทค่ะครึ่งออน1บาทนะคะน้ำแข็งกับแก้วก็คิดเกินๆไปนะคะให้ไปที่5บาทค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับนมสดบุกบราวน์ชูก้า16ออนแก้วนี้นะคะต้นทุนที่เราใช้ค่ะก็อยู่ที่ประมาณ27บาทนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูปั่นกันบ้างนะคะสำหรับเมนูปั่นค่ะง่ายๆเลยนะคะก็เหมือนเมนูเย็นนี่แหละค่ะแต่ว่าเราจะเพิ่มนมผสมขึ้นมาอีก1ออนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมาทำสูตรเมนูปั่นกันเลยนะคะพี่เน่ก็จะใส่นมสด6ออนเหมือนเดิมค่ะนี่นะคะ6ออนใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นมผสมค่ะตอนเป็นเมนูเย็นเราใส่ที่ครึ่งออนนะคะพอเป็นเมนูปั่นค่ะเพิ่มความหวานมันขึ้นมานะคะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวปั่นแล้วเดี๋ยวจืดนะเราจะใส่เป็น1ออนครึ่งนะคะใส่ลงมาเลยนี่นะคะแล้วเราก็คน แค่นี้ค่ะใส่โถปั่นได้ละง่ายไหมใส่เลยนะคะ ถ้าร้านไหนมีผงปั่นนะคะก็ใส่ผงปั่นมาด้วยค่ะประมาณ1ช้อนตวงนะคะก็นี่ค่ะนี่นะคะ ใส่ไปเลยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะผงปั่นของพี่เน่ที่ใช้วันนี้เราก็จะใช้เป็นผงปั่นดาวินชีนะคะนี่ค่ะก็ถุงหนึ่ง 1,500 กรัมนะคะอยู่ที่650 บาทค่ะเสร็จแล้วนะคะใส่น้ำแข็งแก้วหนึ่งค่ะ น้ำแข็ง1แก้วนะคะ แล้วเราก็ปั่นด้วยเมนูมิลค์เชคนะคะ25 วินาทีค่ะ โอเคค่ะทีนี้ในระหว่างที่ปั่นจริงๆแล้วเรามาทำในส่วนผสมได้เลยนะคะแต่ว่าพี่เน่รอก่อนเสียงจะได้ไม่ดัง นี่นะคะใส่ตัวบุกบราวน์ค่ะลงมา2ช้อนเหมือนเดิมนะคะนั่นแสดงว่าตอนนี้บุกบราวน์ของเราใส่ไป10บาทค่ะ10บาทแล้วนะคะบวกซอสบราวน์มาอีก2บาทค่ะ ราดขอบแก้วเหมือนกันนะคะ เป็น 12 บาทแล้วค่ะสำหรับโถนี้นะคะเราก็จะมีต้นทุนของวัตถุดิบค่ะเป็นนมนะคะที่ 9 บาทค่ะนมผสม 3 บาทแล้วก็ผงปั่น 2 บาทนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งกับแก้วนะคะลงไปรวมแล้วอีก 5 บาทค่ะรวมๆแล้วนะคะสำหรับเมนูปั่นแก้วนี้ค่ะต้นทุนวัตถุดิบเราก็เลยจะอยู่ที่ 31 บาทนะคะ นี่เห็นไหมคะแต่ว่าเชื่อว่าเราก็น่าจะทำราคาได้เนอะเพราะว่าพอเป็นบุกบราวชูก้าค่ะเขาก็จะมีต้นทุนที่สูงกว่าไข่มุกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พี่เน่เชื่อว่าคนที่ทานบุกบราวชูก้าก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อโอเคก็คือเพื่อสุขภาพด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับเมนูเย็นแล้วก็เมนูปั่นนะคะกับนมสดบุกบราวชูก้าสูตร 16 ออนค่ะพี่เน่มาแชร์สูตรให้แล้วก็แชร์ต้นทุนวัตถุดิบให้แล้วนะคะก็ไปลองทำกันดูค่ะถ้าหากว่าทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงนะคะมาคอมเมนต์บอกกันค่ะหรืออยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนบอกมานะคะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวชิมแป๊บนึงก่อน นมจะหอมแบบ คือความหวานกำลังดีนะคะหอมซอส brown sugar ค่ะหอมกลิ่น brown sugar แล้วก็หวานแบบดีมาก จะบอกว่าจริงๆต้องใช้เป็นหลอดบุกนะคะแต่ว่าพี่เน่ไม่มีนะคะ <laughs> คลิปวันนี้ไม่มีหลอดนะคะก็โอเคค่ะอร่อยมากเลยถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกับเมนูนมสดบุกบราวชูก้าค่ะแบบเย็นแล้วก็ปั่นมาคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะคะก็มาทำตามกันได้เลยค่ะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ